สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุป ประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้คุณติดตามรับฟังกัน แล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็จบกันไปครับ เรื่องของโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่าง Manchester United เราพบกับวัตฟอร์ดนะครับ ผลสกอร์เนี่ยออกมาก็ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ไม่มีทีมไหนที่ทำประตูได้นะฮะถึงแม้ว่าแมนยูเราจะทำได้ดีภาพรวมเนี่ยตลอด เก้าสิบ นาทีก็ตามแต่ว่าก็ไม่สามารถทำประตูได้นะครับ ภาพรวมเนี่ยเสียดายมากๆครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเรามีโอกาสจะแจ้งค่อนข้างเยอะแต่ว่าเราจบกันไม่ได้เกมวันเนี้ยพูดตรงว่าก็ต้องโทษตัวเองแหละที่มีโอกาสแต่ ไม่สามารถจบสกอร์ได้นะครับ เดี๋ยวมีห้าประเด็นหลังเกมมาพูดถึงกันด้วยนะครับ ห้าประเด็นหลังเกมเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างเรื่องแรกนะครับนัดนี้ราล์ฟ รังนิกมีการ rotation นะครับ เนื่องจากว่าเราต้องเข้าใจครับว่าเรามีโปรแกรมที่อัดแน่นนะครับเตะติดต่อกันมาหลายเกมนะครับเพราะฉะนั้น นักเตะบางรายที่ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงแบบต่อเนื่อง เกมวันนี้ก็ drop ไปนะครับซึ่งเราจะได้เห็นว่าเจดอนซานโชไม่ได้รับโอกาสลงเล่นมาเป็นตัวจริงนะครับ มีการ drop ลุคชอนะครับมีการ drop เฮนรี่แม็กไกวร์นะฮะ อ่ะตามนี้นะครับซึ่งสิบเอ็ดตัวจริงมีโรนัลโดเหมือนเดิมนะครับ อิลังกาด้านขวานะครับบรูโน่ตรงกลางป็อกบาเนี่ยก็เป็นกลางกึ่งปีกแล้วกันนะครับแล้วก็มีมาติดมีเฟรดนะครับที่ยืนเป็นมิดฟิลด์คู่กลางกัน แล้วก็แนวรับประกอบไปด้วยอเล็กเตริสลินเดเลิฟ วารานวันบิซาก้าแล้วก็ผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นดาวิดเดเคอานะครับที่ลงเล่นเป็นตัวจริงนี่คือการ rotation ส่วนตัวสำรองเนี่ยมีดิโน่ดาโลฟิลโจนเฮนรี่แม็กไกวร์นะครับมีลุคชอลินการ์ดมาตาแรดฟอร์ดแล้วก็เจดอนซานโชที่ผมบอกว่าโดน drop ไป ส่วนประเด็นที่สองครับที่เรามาพูดถึงกันครับ ก็ถือว่าเกมวันนี้นะครับน่าเสียดายนะที่เราไม่สามารถเก็บสามแต้มได้นะครับเนื่องจากว่าเรามีโอกาสยิงค่อนข้างเยอะมากนะครับ จากสถิติภาพรวมนะโอกาสการยิงเรายี่สิบสองครั้ง จะแจ้งก็เยอะนะครับแล้วก็ มีโอกาสที่จะยิงแล้วก็เป็นประตูเยอะมากๆด้วยในเกมวันนี้ครับแต่ว่าเราทำกันไม่ได้ซึ่งโอกาสจะแจ้งเนี่ยก็มีให้เราได้เห็นหลายต่อหลายครั้งในเกมวันนี้ครับแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่มีประตูกันเกิดขึ้นนะครับนี่คือปัญหาที่มันเรื้อรังมา หลายต่อหลายเกมละในเรื่องของพื้นที่สุดท้ายนะครับ แล้วก็สถิติหลังเกมเนี่ยมันชี้ให้เห็นว่าความคมของแมนยูเนี่ยก็ต้องไปเหลาเพิ่มเติมไปปรับปรุงเพิ่มเติมกันไปนะครับไม่ใช่ครั้งแรกครับที่แมนยูเนี่ยมีโอกาส การยิงใส่คู่แข่งเนี่ยยี่สิบกว่าครั้งนะมีสถิติแบบเนี้ยหลายครั้งแล้วนะครับแล้วมันก็เกิดเรื่องของการทำประตูที่น้อยมากๆนะครับอย่างเช่นสถิติเกมเนี้ยยี่สิบสองครั้งเกิดศูนย์ประตูก็คือยิงไม่ได้ ถ้าเราย้อนไปก่อนหน้านั้นที่เราเสมอ หนึ่งหนึ่ง มา สองถึงสาม เกมเนี่ยมันก็มีโอกาสการยิงแบบเนี้ยหลายต่อหลายครั้งนะครับ สิบถึงยี่สิบ กว่าครั้งแต่ว่าเกิดเพียงแค่ประตูเดียวนี่คือสิ่งที่แมนยูต้องปรับปรุงกันต่อไปนะครับลาฟนี่ต้องทำการบ้านอย่างหนักนักเตะแมนยูต้องทำการบ้านอย่างหนักในพื้นที่สุดท้ายของฝ่ายตรงข้ามหรือว่าการจบสกอร์ให้มันดีกว่านี้ครับนัดนี้โทษตัวเองล้วนๆครับนะ แล้วก็ ประเด็นที่สามครับที่เอามาพูดถึงกันก็คือเกมวันนี้เก้าสิบนาทีถือว่าแมนยูเนี่ยครอบครองเกมได้เป็นอย่างดีนะทั้งครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังเกมรุกเกมรับพื้นที่แดนกลางทำได้ดีเชื่อมต่อกันได้ดีนะครับเกมรับ ไม่ได้มีบททดสอบอะไรมากมายแดนกลางเชื่อมเกมเกมรุกนะครับเกมรุกเข้าทำก็มีโอกาสสวยๆงามๆในการเข้าทำเหมือนกันนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกกันไปครับทำดีแค่ไหนขึ้นสวยแค่ไหนรุกดีแค่ไหนรับดีแค่ไหนถ้าเกิดเราไม่สามารถทำประตูได้มันก็แค่นั้นแหละนะครับมันก็ไม่มีแต้มติดมือแบบสามแต้มเต็มนะฮะมันก็เลยถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายกันไปถึงแม้ว่าภาพรวมเราจะเล่นดูดีก็ตามในเกมวันนี้นะครับทั้งตลอดเก้าสิบนาที ซึ่งจะว่าไปแล้วครับในช่วงหลังเนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นแมนยูเล่นแบบตลอดเก้าสิบนาทีได้แบบสม่ำเสมอแบบนี้คงเส้นคงวาแบบนี้นะครับเพราะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยเราจะได้เห็นรับนังนิกบน แล้วก็เราก็น่าจะได้เห็นกันเองนั่นแหละว่าบางเกมเนี่ยครึ่งแรกดีครึ่งหลังมันก็ไม่ดีนะครับ บางเกมครึ่งหลังดีครึ่งแรกก็ไม่ดีนะครับแต่ว่าเกมวันนี้ก็ครึ่งแรกครึ่งหลังเนี่ยมาตรฐานมันพอกันเลยแต่เพียงแต่ว่ามันไม่มีสกอร์กันเกิดขึ้นเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สี่ครับก็คือการแก้เกมแล้วก็ส่งผู้เล่นตัวสำรองลงมาเนี่ยนะฮะในเกมวันนี้ก็ถือว่าแมนยูตัวจริงเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถจบสกอร์ในพื้นที่สุดท้ายได้แล้วก็ต้องมีการเพิ่มตัวรุกกันเข้าไปนะครับแล้วก็มีการส่งจาดอนซานโชลงมาในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับ ก็นาทีที่หกสิบกว่าๆนะครับหกสิบสองประมาณนั้นนะครับแล้วก็ถอดมิดฟิลด์ตัวกลางอย่างเฟสออกไปนะครับ พอต่อมานาทีที่เจ็ดสิบก็ส่งแรดฟอร์ดลงมานะครับเพื่อเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรุกเข้าไปแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ไม่มีประตูเกิดขึ้นนะครับมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายกันไปในจุดนี้ด้วยนะครับซึ่งทั้งทีมเนี่ยก็พยายามที่จะทำประตูแล้วแหละนะครับแต่ว่ามันก็ไม่สามารถทำได้นะครับในส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องชมไปที่ความใจสู้ของวัตฟอร์ดด้วยนะครับเกมรับของวัตฟอร์ดเนี่ยนะฮะถึงแม้ว่าจะมีความผิดพลาดอยู่บ้างนะแต่พวกเขาเนี่ยก็พยายามสู้ใส่แมนยูเล่นเกมรับนะฮะทำให้ผู้เล่นของ แมนยูเล่นกันยากด้วยนะครับเราต้องให้เครดิต เรื่องของทีมเยือนด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายครับก็คือเรื่องของคะแนนที่แมนยูทำหล่นไปครับน่าเสียดายมากเกมนี้แมนยูควรได้สามแต้มเต็มนะต้องพูดกันแบบตามตรงนะฮะผมไม่ได้ดูถูกวัตฟอร์ดนะแต่ว่าแมนยูควรได้นะครับแล้วก็เกมเมื่อก่อนเนี่ยเราพูดถึงอยู่บ่อยครั้งอะว่าแมนยูควรได้สามแต้มเต็มนะฮะแต่ว่าสุดท้ายได้เพียงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นครับนะก็เป็นการแบ่งแต้มมาทางวัตฟอร์ดกันไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตารางคะแนนนะตอนนี้นะครับเรื่องของการแย่งตำแหน่ง top four เนี่ย เส้นทางของแมนยูยิ่งแต่ยากเพิ่มขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเรื่องราวต่อไปกันต่อนะครับและสำหรับประเด็นต่อมาครับที่เรามาพูดถึงกันเนี่ยก็คือเรื่องของเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะของสโมสรแมนยูนะครับ มีรายงานออกมาล่าสุดนะครับว่าลาฟลังนิกเนี่ยได้มีการล็อกเป้าดึงนักเตะสามตำแหน่งมาร่วมทีม Manchester United ก่อนที่ตัวเองเนี่ยจะมีการผันตัว ไปเป็นที่ปรึกษาตามสัญญาที่มีการคุยกันเอาไว้กับสโมสรแมนยูนั่นเองนะครับ ซึ่งตามรายงานจาก The Independent เนี่ยมีการเปิดเผยว่าสามนักเตะที่ลาฟลังนิก อยากดึงมาเสริมทัพให้กับกุนซือคนใหม่ที่จะเข้ามารับหน้าที่เป็นกุนซือถาวรในช่วงซีซั่นหน้าเนี่ยประกอบไปด้วยกองกลางสองคนนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าหนึ่งคนด้วยกันนะ มีใครบ้างนะครับ ตามข้อมูลออกมาเนี่ยก็มีดิแคนไรท์นะครับของทางเวสต์แฮมนี่แหละที่เป็นเป้าหมายหลักของแมนยูนานมากแล้วก่อนหน้านั้นอีกนะครับณปัจจุบันก็ยังเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งที่แมนยูต้องการคว้าตัวให้ได้ โดยเฉพาะในช่วงซัมเมอร์นะครับ รายที่สองในตำแหน่งพื้นที่แดนกลางเนี่ยก็เป็น บูบาก้ากามาร่าของโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับ มิดฟิลด์รายนี้เคยเป็นข่าวกับแมนยูในช่วงท้ายของตลาดช่วงมกราคมมาก่อนนะครับ แล้วก็มีรายที่สามอย่างชูอาแมนี่ของโมนาโกเป็นข่าวกับแมนยูตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้วก็เป็นข่าวหนักมากๆกับแมนยูในช่วงมกราคมนะครับทั้งสามรายชื่อในตำแหน่งพื้นที่กองกลางเนี่ย มีข่าววนเวียนกับแมนยูบ่อยครั้งนะครับต้องบอกอย่างนั้นนะฮะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งมามีข่าวนะ แล้วก็กองกลางอีกหนึ่งคนที่จะเป็นประเภทแบบ box to box เลยครับ ที่ราล์ฟ รังนิกเนี่ยรู้จักเป็นอย่างดีแล้วก็ สนับสนุนสโมสรให้ซื้อกันเข้ามาก็คืออามาดูไฮดาร่า ของเอเบนไลซิกนะครับซึ่งแมนยูเคยสนใจอย่างหนักในช่วงมกราคมตามที่เป็นข่าวแหละแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้มีการยื่นซื้อกันไป ซึ่งก็รอดูกันในช่วงซัมเมอร์นะครับเพราะว่าตามข้อมูลเนี่ยบอกว่าต้องการสองกองกลางนะครับ กองกลางประเภทแบบดีแคนไรท์หนึ่งคนแล้วก็ box to box อีกหนึ่งคนก็น่าจะเล็งมาที่ไฮดาร่านะอย่างที่เป็นข่าวนะตอนนี้ที่ผมบอกกันไปนะครับ ส่วนในตำแหน่งกองหน้าเนี่ยนะครับมันมีเหตุผลมากมายนะครับกองกลางเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วว่ามันจะมีนักเตะบางรายย้ายออกไปนะครับ แล้วก็นักเตะบางรายหมดสัญญานะครับแล้วก็ที่มีอยู่เนี่ยคุณภาพมันก็ยังไม่ดีพอที่จะรักษาฟอร์มการเล่นแบบสม่ำเสมอไว้กับทีมได้ในพื้นที่แดนกลางเราทราบกันดีนะครับที่เป็นตัวจริงอย่างเช่นเฟสกับแม็กโทเมนีเนี่ยผลงานไม่สม่ำเสมอนะครับ ส่วนเหตุผลที่ทำไมแมนยูต้องซื้อกองหน้า เอเดสันคาวานี่นะครับสัญญาจะหมดกับแมนยูแล้วนะครับในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับยังไงก็ย้ายแน่นอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกหนึ่งรายอย่างอองโตนี่มาร์ซิยาวเนี่ยหลังจากหมดสัญญาการยืมตัวเนี่ย ก็มีการส่งสัญญาณเหมือนกันว่าเจ้าตัวต้องการย้ายแบบถาวรหลังจากจบซีซั่นนะครับ ซึ่งเจ้าตัวต้องการโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอนั่นแหละทำให้ต้องการย้ายทีมนะ แล้วก็พี่โดของเราครับก็มีข่าวการย้ายทีมเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดสถานการณ์ของทีมยังขึ้นขึ้นลงๆแบบนี้ ไม่สามารถคว้าตั๋ว ยู ซี แอล ได้ในช่วงซีซั่นหน้าก็มีโอกาสที่พี่โดเนี่ยจะมีการแยกทางกับทีมไปก่อนหมดสัญญาเหมือนกัน นะครับนี่คือเหตุผลที่ แมนยูมีโอกาสซื้อกองหน้าเข้ามาใหม่สักหนึ่งรายนะครับในช่วงซัมเมอร์ ซึ่ง กองหน้ารายดังกล่าวเนี่ยแน่นอนครับตัวเต็งเนี่ยก็เป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ที่แมนยูเตรียมแย่งชิงกับหลายๆทีมในยุโรปมากมาย รวมๆกันแล้วเนี่ยก็เกือบสิบทีมถูกไหมครับสำหรับฮาแลนด์ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าแมนยูเล็งกันเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็เตรียมทำดีลในช่วงซัมเมอร์เลยนะฮะ ก็รอติดตามกัน ส่วนรายที่สองเนี่ยนะครับที่อยู่ในลิสต์รายชื่อของแมนยูเหมือนกันก็คือแฮร์รี่เคน ดาวยิงของสเปอร์นะครับที่มีข่าว กับแมนยูมาทุกซัมเมอร์อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าปัญหาเนี่ยมันก็มีอยู่นะก็คือเรื่องของค่าตัวนี่แหละที่แมนยูจะยอมจ่ายไหมในราคาหนึ่งร้อยกว่าล้านปอนด์นะครับนะ นี่คือลิสต์รายชื่อสองลิสต์รายชื่อหลักๆนะครับเกี่ยวกับตำแหน่งกองหน้า ทีนี้มันมีอีกหนึ่งลิสต์รายชื่อครับที่แมนยูให้ความสนใจแต่ว่าเป็นความสนใจที่ น้อยลงมานะฮะตัวหลักๆเนี่ยเป็นฮาแลนด์กับทางเคนใช่ไหมครับแต่ว่ารายเนี้ยอาจจะเป็นแบบ ตัวแบบเต็งสามเต็งสี่ประมาณนั้นก็คือดาวินนูเนสของทาง เบนฟิก้านะครับซึ่งมีข่าวกับแมนยูเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงมกราคมแล้วแหละข่าวแรงที่สุดนะครับ แล้วก็แมนยูต้องมีการ ร่วมแย่งชิงกับเวสต์แฮมนะถ้าเกิดแมนยูสนใจแข้งรายนี้ในช่วงซัมเมอร์นะเพราะว่าเวสต์แฮมเนี่ยเขา ก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกันต้องบอกอย่างนั้นครับ เวสต์แฮมเคยจริงจังเกี่ยวกับดีลนี้มาแล้วนะครับในช่วงมกราคมที่ผ่านมาเวสต์แฮมยื่นไปราวๆประมาณห้าสิบล้านปอนด์แต่ว่าก็โดนเบนฟิก้าบอกปัดไป ถือว่าเป็นราคาที่สูงแล้วนะครับห้าสิบล้านปอนด์เนี่ยนะฮะก็ไม่รู้ว่าเบนฟิก้าต้องการขนาดไหน หกสิบเจ็ดสิบ ล้านหรือเปล่าเออมันก็ถือว่าเป็นดีลอีกหนึ่งดีลที่ยากนะในเรื่องของการทำเม็ดเงินให้ตรงกับสิ่งที่เบนฟิก้าต้องการนะครับ สำหรับดาวินนูเนสเนี่ยอายุยังไม่มากครับ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเองครับ ย้ายมาร่วมทีมเบนฟิก้า ในปี สองพันยี่สิบ นะฮะ ย้ายมาจากสเปนครับ จากสโมสรอเมเรียนะฮะ ด้วยราคาค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาแบบเรื่อยๆ ซีซั่นแรกเนี่ยกดไปทั้งหมด สิบสี่ ประตู จากการลงสนาม สี่สิบสี่ เกมนะครับ จากซีซั่นที่แล้วนะ แล้วก็ซีซั่นณปัจจุบันเนี่ยกดไปทั้งหมด ยี่สิบสาม ประตู ใน ยี่สิบเก้า เกมนะครับ ณ ปัจจุบันถือว่า ฟอร์มเนี่ยน่าสนใจมาก แล้วก็ถือว่าเป็นนักเตะที่อายุยังน้อยนะครับ แต่ติดตรงที่ว่าค่าตัวเนี่ยอาจจะเยอะ ไปหน่อยไหม ทำให้แมนยูอาจจะคิดเยอะในเรื่องนี้ครับ เพราะว่าขนาดเวสต์แฮมยื่นไป ห้าสิบ ล้าน เขาบอกปัดเนี่ยก็ต้องมากกว่านั้นแหละ ซึ่งอาจจะเป็นในราคาที่มากกว่า หกสิบ ล้านปอนด์หรือเปล่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์หรือเปล่านะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะฮะ นี่คือกองหน้าหนึ่งลิสต์รายชื่อนะครับ ที่เป็นตัวเลือกรองลงมา ว่ากันตามนั้นนะครับ ส่วน เรื่องของดีแคนไรท์กันเพิ่มเติมกันข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยดีแคนไรท์เนี่ย มีหลายๆทีมให้ความสนใจเราทราบกันดีครับ แต่ว่าตัวเต็งที่มักจะมีข่าวมาโดยตลอดเนี่ยมีสองทีมด้วยกันก็คือแมนยูกับ chelsea นะครับ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกระแสข่าวส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมองว่าดีแคนไรท์เนี่ยน่าจะเลือกย้ายไป chelsea มากกว่า เพราะว่าดีแคนไรท์เคยเป็นเด็กฝึกที่นั่น เคยเป็นนักเตะเยาวชนที่นั่น เขาชอบที่นั่นนะครับ แล้วก็เหมือนกับนักเตะต้องการอยู่ใน แถบลอนดอนต่อไปนะครับ ก็เลยอาจจะเป็น chelsea ซึ่ง chelsea เป็นตัวเต็งมาโดยตลอดนะครับ ซึ่งทางฝั่งแมนยูเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเต็งสองก็ตามครับ แต่ว่าก็ยังจัดดีแคนไรท์เนี่ยไว้เป็นเป้าหมายเบอร์ต้นๆที่พวกเขาต้องการในช่วงซัมเมอร์ให้ได้นะครับ แต่ว่าทีนี้ย้อนกลับมาในเรื่องของ chelsea ครับกับแมนยูนี่แหละเชื่อมเชื่อมกันไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ว่ากันว่าแมนยูน่าจะมีภาษีที่ดีกว่า หรือว่าขึ้นมาเป็นตัวเต็งแทน chelsea ครับ เนื่องจากว่าความต้องการที่ ดีแคนไรท์จะกลับไป chelsea เนี่ยมันอาจจะมีอุปสรรคนะครับ ว่ากันว่า chelsea เนี่ยเริ่มคิดเยอะเกี่ยวกับการคว้าตัวดีแคนไรท์ครับ เพราะว่าด้วยเม็ดเงินราคา หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เนี่ยหรือว่ามีข้อสงสัยแล้วกันว่าดีแคนไรท์เนี่ย ซื้อมาในราคาเนี้ยจะคุ้มกับเม็ดเงินค่าตัวไหม แล้วก็ศักยภาพของดีแคนไรท์เนี่ยมันจะมีการพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นได้หรือเปล่า ก็พูดง่ายๆว่ายังสงสัยในตัวของดีแคนไรท์กับจำนวนเงินที่ยื่นเงินเข้าไปหนึ่งร้อยล้านปอนด์มันจะคุ้มค่าไหม นั่นแหละคือเหตุผลว่าอาจจะทำให้ดีลเนี้ยของ chelsea อาจจะมีการลดให้ความสนใจกันไปนะครับ แล้วเรื่องของ ตัวเลือกของ chelsea เนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งมีการมองว่าน่าจะเป็นในรายของชูอาเมนี่ของโมนาโกที่ chelsea มีข่าวมาช่วงหลังมานี้หรือเปล่านะครับ หรือรายอื่นที่ chelsea มีข่าวนั่นแหละนะ หนึ่งร้อยล้านปอนด์เนี่ยเป็นราคาที่ เวสต์แฮมตั้งกันเอาไว้แล้วนะครับตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ซัมเมอร์ที่จะถึงนี้เวสต์แฮมก็จะตั้งในราคาเดิมหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่า chelsea เนี่ยอาจจะมีการลดให้ความสนใจอย่างที่เป็นข่าวก็จริงนะฮะไม่รู้หรอกว่าเป็นจริงหรือไม่จริงนะซึ่งอ่ะเราเข้าใจตามข่าวว่าถ้าเกิดลดให้ความสนใจแล้วเนี่ย ก็ไม่ใช่หมายความว่าแมนยูเนี่ยจะเป็นทีมที่ง่ายต่อการคว้าดีแคนไรท์นะ คือโอเคแมนยูเป็นตัวเต็งแต่แมนยูก็ต้องมาเคลียร์เรื่องของเม็ดเงินค่าตัว กับทางเวสต์แฮมอยู่ดีถ้าเกิดแมนยูต้องการแข้งรายนี้นะครับ แล้วก็ว่ากันว่าราคาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หยุดที่หนึ่งร้อยล้านปอนด์เป๊ะๆครับ อาจจะสูงกว่านั้นหนึ่งร้อยสิบล้านหนึ่งร้อยยี่สิบล้านหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่เวสต์แฮมเขาจะตั้งราคาค่าตัวเพราะว่าเขาถือไพ่เหนือกว่าครับ สัญญาของดีแคนไรท์ก็เหลืออีกเยอะนะครับมีออปชั่นอีกหนึ่งปีด้วยกันเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้กังวลเกี่ยวกับการปล่อยดีแคนไรท์อยู่แล้วอีกทั้งดีแคนไรท์ก็ไม่ได้เรียกร้องเรื่องของการย้ายทีมด้วยทำให้ดีลเนี้ย มันดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายนะครับที่แมนยูอาจจะไม่ได้มีตัวเต็งไม่ได้มีคู่แข่ง ที่เยอะแยะอะไรมากมายแต่ก็ต้องมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินนี่แหละที่มันเป็นเรื่องยากนะครับโอเคนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ